กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับมา ผมก็ มาขอพรครับที่ วัดบางกุ้ง แต่เราจะเดินไป ไหว้กุมารครับ กุมารน้อย
ถ้ามาเวลาไหน เวลาใด
อันนี้ก็ศาล
ถ้ากลางคืน
ผู้คนก็ไม่เยอะครับผู้คน
ข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงกัน
ไม่เยอะ
นะ บางคืนก็ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเมื่อคืนนี้ก็ยังได้ทานอาหารเป็นข้าวห่อ นะ ทั่วหน้าทั้งคนมาทำบุญ
ก็ผู้คน มากราบไหว้ขอพรครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้ครับช่วงนี้คนไม่เยอะครับ วันนี้วันที่15 ตุลาแล้วคนก็ไม่เยอะ วันนี้ก็มากราบไหว้กุมารน้อย ลูกชายก็มาไหว้กุมารน้อย นี่ครับ แฟนกับลูกชายก็มากราบไหว้กุมารน้อย ก็จะขอโชคลาภกับกุมาร ไข่น้อย กุมารน้อย ขอโชคหน่อยดิ นี่ล้วงไหให้หน่อย มาอันนี้มา
ที่เลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ล้วงเอง
เอา
เดี๋ยวขอล้วง
ล้วงโชคให้หน่อย เอาไหนมาดูดิ ไหน เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่เห็น เอา8เอา ดูหน่อยดิ5 8 5เหรอ อีกลูกนึง
4 4
3ครับประมาณนะลายเลขครับ นี่ก็เป็นที่ กุมารน้อยครับ เบ็ดลวงแล้ว ล้วงในโบสถ์ได้เลขอะไร
ได้3
3เลย
5 1
351
2
351
แล้วตรงนี้ ได้